สวัสดีค่ะ ดิฉันเจริญศรีวัฒนายุทธเชฟจากโรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันประจำอยู่ที่ห้องอาหารธาราทองนะคะ เป็นห้องอาหารไทยสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เรานำเสนอเมนูที่น่ารักแล้วก็น่ารับประทาน ซึ่ง เมนูอันนี้เชฟเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเด็กๆที่บ้าน คือเด็กเนี่ยจะชอบทานของทอดนะคะ แต่ว่าไม่ยอมทานผัก นั้นเราก็ต้องมี ข้อที่ แรงจูงใจให้เด็กเนี่ยมาสนใจในเรื่องการกินผักมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงดูดเอาตัวนกน้อยๆเนี่ยค่ะ เอามาวางอยู่ในเมนูนี้เพื่อให้ เด็กได้ รู้แล้วก็สนใจมากขึ้น แล้วก็อยากทานมากขึ้นนะคะ จึงเกิดเมนูนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้สนุกกับเมนูนี้ไปด้วยกันนะคะ อันดับแรกเราจะมาเริ่มในเรื่องของตัวนกนะคะ ตัววิหคที่เราจะเริ่มทำก่อน เมื่อเราได้กุ้งลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมีดผ่าลงนะคะ ให้ลำตัวของกุ้งแบะออกแต่ไม่ขาดจากกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเจาะช่วงตรงกลาง เจาะนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องให้ขาดนะคะ เจาะนิดเดียวแล้วก็ม้วนจากหางกลับเข้าไป นะคะ อันนี้คือเราจะได้ลักษณะของตัวนกนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไข่ไก่นะคะ คนให้ไข่ขาวและไข่แดงเข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีขึ้นฟูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตีขึ้นฟูเนี่ยจะชุบตัวกุ้งไม่ติดนะคะ เข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำกุ้งลงไปชุบนะคะ ชุบเสร็จแล้วเราก็จะมีขนมปังป่นใช่ไหมคะ เราก็จะ คลุกลงไปที่ขนมปังป่นนะคะ คลุกเฉพาะในเนื้อของส่วนเนื้อของกุ้งเราเว้นหางเอาไว้นะคะ เมื่อได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าน้ำมันนะคะ เราจะมาทอดในน้ำมันที่ร้อนลักษณะร้อนปานกลาง ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เวลาลักษณะกุ้งสุกเนี่ยกุ้งจะหดตัวเข้าไปนะคะ แล้วก็สีของ ขนมปังจะเหลืองเป็นสีทองนะคะ ลักษณะ เราก็เอามาสะเด็ดน้ำมันนะคะ รองด้วยกระดาษซับน้ำมัน ถ้าเราได้ตัวนกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูวิธีการทำในเรื่องของหัวนกนะคะ หัวนกนี้เริ่มแรกเนี่ย ถ้าเราต้มมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ กระจรนะคะ ใช้มันนี่ขูดออกไป มันจะได้ความละเอียดนะคะ แล้วก็จะปั้นง่ายขึ้น ได้มันแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอามัน มาปั้นเป็นรูป หัวนกนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะให้มันกลมนะคะ มาเริ่มทำ ปากนกนะคะ ปากนกเราใช้แครอทนะคะ ฝานออกมาหนาประมาณ1มิลนะคะ จากนั้นก็กรีดออกมาเป็นเส้นกว้างประมาณสักมิลหนึ่ง แล้วก็หั่นเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็จะมาเริ่มประกอบในเรื่องของ หัวนกนะคะ โดยติดที่ปากติดลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใช้งาดำเป็นส่วนของลูกตานะคะ เราก็จะได้ หัวนกที่น่ารักนะคะ เสร็จ เราก็จะนำหัวนกที่เราทำไว้นะคะ มาประกอบกับตัวกุ้งที่เราทอดไว้ โดยเสียบเข้าไปตรงด้านหางนะคะ เมื่อเราได้ตัวนกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะยำมะม่วงเพื่อจะใส่ไปใน ใบชะพูแล้วก็ วางด้วยตัวนกอยู่ข้างบนนะคะ วิธีการที่จะทำยำมะม่วงนะคะ เราใช้มะม่วงที่เราหั่นเป็นเส้นสั้นๆเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่น้ำยำ น้ำยำตัวนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาเคี่ยวจนได้ลักษณะเป็นยางมะตูมนะคะ มากนะคะ เราก็จะผสมกับ ลงไปในมะม่วง นี้สำหรับวันนี้เป็นมะม่วงมันใช่ไหมคะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยวไปนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเป็นมะม่วงที่ไม่เปรี้ยวนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ท่านที่ชอบทานเผ็ดก็เติมมากหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบ นี่ก็เป็นอันเสร็จของ ตัวยำมะม่วงนะคะ นี้เราจะมาดูวิธีการประกอบ ในเรื่องของในตัวของเมี่ยงทั้งหมดทั้งชุดนะคะ เราก็จัดภาชนะที่เป็นถ้วยเล็กๆอย่างนี้เพื่อจะบังคับตัวใบชะพูนะคะ ไม่ให้กางออก เราจะม้วนใบชะพูให้เป็นรูปกรวยนะคะ โดยเอาทางปลายใบเนี่ยขึ้นนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะมากดอยู่ในกระทง เราจะใส่ไม่เต็มมากนะคะ เพราะว่าเราต้องเผื่อที่ตัวนกจะลงไป เมื่อเราจัดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ ก่อนที่จะออกไปเสิร์ฟเนี่ยนะคะ เราก็จะแต่งด้วยตัวนกที่เราทำไว้ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับเมนูวันนี้นะหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงสนุกกับเมนูที่เราเสนอในวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าอยากจะทานเมี่ยงวิหคต้นตำรับนะคะ ก็เชิญได้ที่ห้องอาหารธาราทองนะคะ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน เปิดเวลา 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ พบกับเราได้ที่ห้องอาหารธาราทองค่ะ